สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆนี่บ่าวแพงบ่าวแสงออกมาขนเขาเข้าไปไหวเหล่าพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ ในประเทศและก็ต่างประเทศ ขนเข่าสองคนพี่น้องมื้อนี้ สิรอดบ่ เข่าก็บ่ได้หน่อยได้นี่พี่น้อง ขนเขา กำลังมัดอยู่พี่น้อง ขนเขาเมื่อเล่าบ้านสีสว่างหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ขนสองคนกับบ่าวแสง ยายอ้วนกับคนเขาไป เกี่ยวอยู่ทงนั่นแล้วพี่น้อง ยายอ้วนน้องแตงพอแพง ฮุบไปหน้าทงนั่นเบิดแล้ว เหลือแต่บ่าวแพงกับบ่าวแสงมื้อนี้ออกมาคนเขา สองคนตาเปียกพี่น้อง จักสี แล้ว จักโมงพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงหน่อยเด้อ มื้อนี้ยันนั้น หลังกล่องไปเลยอยู่พี่น้องสองคนนี่ เจ็บแอวจนหลังกล่องแหละ เขาก็บ่แม่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มัดก่อนพี่น้องเอ้ย มัดปากกระสอบก่อน มื้อนี้ก็อากาศเย็นคือเก่าพี่น้อง แบกขึ้นรถไถ เมื่อฮอดบ้านก็แบกลงรถไถพี่น้อง แบกขึ้นเล่าบาดนี้โอ้ย งานนี่เป็นงานผู้ชายพี่น้องเอ้ยน้องแต่งเพิ่นไปเกี่ยวเขา บ่ได้มาซอยอ้ายมีแต่บ่าวแพงเอ้ยบ่าวแสงกับบ่าวแพงสองคน จักสิแล้วจักโมงยังบ่ฮู้ มัดแล้วก็ขน หลังจากแบกข้าวขึ้นเล้าแล้วบ่าวแพงก็สิ ฮุบหอบ สัมภาระ กับบุงกะต่ายายอ้วนแหละพี่น้องเอ้ย มัดบ่ดีก็ย้านหลุดเนาะพี่น้องเวลาแบก มักหลุด ตรงนี้ ตรงนี้ได้ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า ตรงนั้นบ่ฮู้สิได้เท่าใดพี่น้อง บางปีก็หมาน บางปีก็บ่หมานพี่น้องเฮ็ดนาก็ได้ ตามฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องคันใดฝนปีใดฝนดี ก็ได้ข้าวได้น้ำพี่น้องปีใดฝนแห้งฝนแล้งฝนบ่ตกให้ก็ บ่ได้ข้าว สอบหนึ่งจักจักโลพี่น้องเอ้ย ประมาณห้าสิบ โล แบกขึ้นก่อนแล้วแสงตัวนั้นนะ ไอ้อ้วนมัดบ่แล้ว เพื่อนเขาตา นี่ยายอ้วนเพิ่นก็จ้างคนพี่น้องได้สามสี่คนบ่ เอาถ้วยมาด้วยแสง ตักออกอีกก่อน เห็นถ้วยอยู่ มันมัดบ่ได้ใส่เต็มโพด
กระแทกกระแทก
เพื่อแล้วเบิดนี่สงสัยสิได้กล้ามเป็นหมัดเป็นหมัดอยู่พี่น้อง
แล้วที่เราจะสอบเลย
ซ้ำเก่าหั้นแหละสิบห้าสิบหกสอบ ใส่ลายก็บ่ได้พี่น้อง ใส่ลายรถมันบืนหวยบ่อยากได้
นักนักนัก
บ่แซงย่อแล้วพี่น้อง บ่แซงย่ออยู่พุ่นบ่แพงมัดอยู่พี่
มันไม่เบิ่งทางหน้าไอ้แมวรถปั่นเขาเขาขึ้นมาได้
ทางใด
ทางสุดไปสุดเด้
มันก็โค้งไกลแต่ว่าไปทาง
มันก็ยาวแล้วมันได้ที่ตัว
โอ้มันสิได้ลื่นกันพอเท่าใดเด้ ได้บ่ลื่นกันดอกบ่ฮอดเช้าคือเก่าไปใส่เช้าสอบพอดีและตีนแตก ตีนรถก็บ่ดี ยางรถบ่แพงก็บ่ดีพี่น้อง ก็ค่อยทิ่มเด้อยันตอกมันขาด ตอกขาดไขอั่วเลยเด้อนี่ บ่แสงคนขึ้น ใส่ได้ทีละสิบห้าสิบหกสอบพี่น้อง ใส่ได้บ่หลาย
ว่านับถึงสุดท้ายนับที่
ไผสิมีไผนับคงมีแต่ว่า อัน ว่าง ว่างอัน แถวละสิบสอบ ต่อพี่น้อง เด้อมัดเขานำบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเรา
ขนกันสองคนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว
สี่เที่ยว
เอาน้ำมันมาเติมเลยรถ
อืมฮะ ต้องดูได้ก็ได้สองสามเที่ยว ไอ้ก็เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเที่ยว
ใส่ร้ายบืนบ่ได้
เนี่ยแล้วขายแล้วข่าวอยู่เหรอ
ยังบ่ทันได้ขาย
ยะอ่ะฮะขอเงินหน่อยเด้อ เดี๋ยวกูจะขอฝาก
ดึงไปดึงไปตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็
มัดพี่น้องมัดมัดแล้วก็คน ยายอ้วนน่ะมัดให้ก็บ่แล้วพี่น้อง ฟ้าวเมื่อเกี่ยวข้าว โอเคพี่น้องบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่พี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง